สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราก็อยู่ในช่องของนีน่ามิวซ่าและเราจะมาเล่นเกม Minecraft กันนะคะ เราจะมาเล่นเกม Just Bruce เป็นเกมแข่งสร้างที่ต้องจับเวลานะคะ ไปดูกันเลยจ้า วันนี้เราจะได้สร้างอะไรไปเลย ไป อุ๊ยแพนด้า ราชินี flower ฉันอยากสร้างดอกไม้ Oh my god แพนด้า Oh my gosh are you serious ให้ฉันมาสร้างแพนด้าเนี่ยนะ Oh my god แล้วฉันจะสร้างยังไงเนี่ย ขนแกะดีกว่า รู้สึกว่ามันจะน่ารักกว่านะถ้าเราใช้ขนแกะ วางไปเลยจ้ะกี่บล็อกดีประมาณ 8 บล็อกนะคะ แล้วก็นูนขึ้นมาค่ะ เว้นมา 2 บล็อกจ้ะ โอเค เราได้ตีนของแพนด้าไหมไม่เอาอ่ะ มันไม่เลิศแกต้องเป็นอย่างนี้หรือเปล่า นี่ประมาณนี้ โอเค เราก็จะเริ่มสร้างตัวของอีหมูแพนด้านี้กันเลยนะคะ แปลกๆ แต่เวลาเรามีจำกัดค่ะ เราต้องเร่งมือ โอเค เรามาต่อกันเลยค่ะ ต่อไปเราก็จะทำในส่วนของแขนของอีหมีแพนด้าตัวนี้กันนะคะ นี่ ประมาณนี้เลย แล้วก็แขนยืดออกมา <gasps> เหลืออีก3 นาที Oh my gosh Oh my god Oh my god Oh my gosh ฮะ ไอ้บ้าเอ้ย ฉันทำหัวมันไม่เป็นนะ นี่มันบ้าอะไรกันเนี่ย ตุ๊กตา นี่น่ารักเกิน แล้วก็แก้มสีชมพูด้วยค่ะ หมีแพนด้าแบบใด <laughs> หมีแพนด้าแบบใดคุณนะ แล้วก็มันจะต้องเป็นสีดำๆด้วยนะคะทุกคนโอเค เน่ว้ายเหลืออีก1 นาทีแล้ว สีดำสีดำสีดำโอเค สีดำ Oh my god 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 โอเค แล้วก็พื้น พื้นหญ้า ก็จะต้องมีไม้ไผ่ไม้ไผ่ ขอเปลี่ยนพื้นก่อนนะคะ แล้วก็ถือไม้ไผ่นี่ กินไม้ไผ่ด้วยค่ะ น่ารักมากเฮ้ยต้องมีความเป็นพุงยื่นออกมาด้วย <laughs> นี่นะคะ นี่ก็คือแพนด้าของเราอุ้ยมีหูหูด้วยคุณแม่ Oh my god Oh my god Oh my god หูหูหู นี่ อุ้ยได้อยู่ ทำไปเล่นนะคะ ไหนดูซิ อันนี้แพนด้าเต้นบัลเล่ต์เหรอคะคุณแม่ มันก็สวยนะ อุ๊ย อันนี้ ดูถ้าเสร็จแล้วน่าจะสวยแต่ว่าไม่เสร็จอ่ะ Oh my gosh เอายังไงดี ให้สีส้มไปแล้วกันนะคะ มันดูเหมือนจะสวยนะคุณแม่ แต่ยูทำไม่ทันนะ โอเค คนนี้ ยูสร้างหัวแบบนี้เลยเหรอ คือยูมักง่ายเกิน มันไม่มีมิติอะไรเลย Oh my god เอาไปเลยค่ะสีแดง <gasps> อุ๊ย อันนี้ถึงจะแปลก แต่ก็ดูน่ารักมาก ก็โอเคแหละ เอาสีเหลืองไปแล้วกัน อุ๊ยเนี่ยของฉันเอง ไงพวกแก ฉันเห็นนะว่าหล่อนให้สีแดงฉันน่ะ อีนี่ ฉันเห็นนะ อุ๊ยแก เลิศมากให้สีเขียว เลิศ เดี๋ยวฉันจะบดให้แกนะ เหมือนจะสร้างงานใหญ่ แต่ไม่เสร็จ ก็เสียใจด้วยนะคะ คือน้องต้องกะเวลาให้ดีกว่านี้ เพื่อให้งานมันเสร็จ น้องจะมาสร้างอย่างอันเบอเริ่มไม่ได้นะคะ <laughs> อันนี้เหมือนอะไรอ่ะ เหมือนอันนั้นอ่ะ เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าอะไรนะ หมีโคอาล่า มันไม่เหมือนแพนด้าคุณนะ มันเหมือนหมีโคอาล่า โอ้ จะบ้า เอาไปสีส้มพอ อันนี้คืออะไรคะ ขี้เหรอ Oh my gosh ฉันไม่ชอบขี้ เอาไปเลยสีแดง หล่อนจะสร้างขี้มาทำบ้าเลยคะ อุ๊ย คนนี้น่ารักอยู่นะ เป็นแบบ 2D เอาไปสีเหลืองละกัน ก็ไม่ได้แย่ Oh my gosh ฉันได้เท่าไหร่เนี่ย <gasps> ฉันได้ที่3 Oh my gosh it's me guys ใครได้ที่1 Panda 2D นี่เอง อุ๊ย ได้ที่3เกินเดียวฉันจะได้ที่1อยู่แล้ว เอ้า มือไปโดน ฉันจะไม่ได้โหวตเลย แล้วฉันโหวตบ้าอะไร มันมีอะไรให้โหวตบ้างเนี่ย เฮ้ย จะบ้า Pixel Art ศิลปะแบบ Pixel Girl what the fuck is this งั้นฉันจะทำเป็นแบบไฟละกัน เป็นศิลปะแบบกองไฟ you get it? No, you don't get it. โอเค เราจะโชว์ให้ดูนะคะว่า ศิลปะที่จริงมันเป็นยังไง โอเค ไปดูกันเลย นี่มันจะมีความแบบ Pixel Pixel นี่เป็นควันแบบขึ้นมา แล้วต่อไปก็จะเป็นสีส้มนะคะ อุ้ย เห็นแค่นี้ก็รู้เลยว่า สวยแน่นอน สวยแน่นอน โอเค ประมาณนี้ นี่ ต่อไปเป็นสีแดง โอเค let's go สวยมากคุณนะ ทำเป็นเล่น ทำเป็นเล่น อือหือ อ๋อ I get แล้ว มันต้องเป็นอย่างนี้ป่ะ เป็นแบบควันขโมงขึ้นมา นี่อย่างนี้ อย่างนี้ เลิศ อุ้ยเลิศมาก ทำเป็นเล่นนะเนี่ย จะหมดเวลาแล้วแป๊บเดียว พื้น เป็นพื้นหญ้า โอเค สวยมาก โอ้โห ต้องมีแบบไม้สีอื่น ไม้ สีอื่นแบบแทรกด้วย วางเข้าไป วางไปก่อน ประมาณนี้ ประมาณนี้ นี่แหละ สวยมาก นี่ โอ้ my god ทำเป็นเล่น ทำเป็นเล่น Pixel art เราตีโจทย์ผิดหรือเปล่าคะ อุ้ย Pixel art แบบเรามันก็พิกเซลแหละ <gasps> Oh my god Oh my god ตานี้เหมือนเราจะแพ้ เอาสีเขียวไปเลย สวยมากคุณนะ โอ้โห มินนงมินเนี่ยน Is that you? Is that you Steve? นั่นคุณเหรอ ก็สวยนะ แต่หน้าแปลกๆ และผมก็เหมือนเห็ด อันนี้อะไรอ่ะ What is this girl? ฉันไม่รู้ เอาสีส้มไปแล้วกันนะ อุ๊ยพิซซ่า อุ๊ย น่ารักนะ แก ฉันให้สีเขียวเลย โอ้ my god คือมันเรียบง่ายแต่มันสวย มันเป็นแบบ pixel art อะ Is it real? Oh my god อะไรอีนี่ให้แดง โอ้ย ไม่ใช่เขาเปลี่ยนแล้ว อีของฉัน เป็นแบบ pixel art ไงแก you know โอ้โห แดงเต็มเลยค่ะ อีนี่จำหน้ามันไว้ทุกคน มันให้แดง หุยแตงโม หุยทำไมตานี้มีแต่คนสร้างสวยเนี่ย จะบ้า ฉันได้ คอมพิวเตอร์ Minecraft Diamond ทะเลปีศาจ คอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์ อุ้ยได้สร้างคอมพิวเตอร์ โอเค let's do it อันนี้จะเป็น สีดำเหรอ สีดำมันไม่เก๋ปะก็จะสีชมพูไปเลย แต่สีชมพูก็ไม่เก๋ อะไรก็จะทำหน้าจอก่อนนะคะทุกคน เป็นแบบประมาณนี้แล้วก็ขึ้นมา โอเค แล้วก็ตึ๊สตึ๊ส ตึ๊ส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 เฮ้ยมันกี่บล็อกวะเนี่ย เราต้องนับด้วยนะคะ เพื่อความแม่นยำในการต่อบล็อก โอเค 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8เดี๋ยวสูง 1 2 2 3 4 5 6 7 8มานี้ 1 2 3 4 5 6 7 8แล้วก็ไป เดี๋ยวเราก็ต้องสร้างคีย์บอร์ดด้วยนะคะ แล้วก็ตึ๊ดตึ๊ด โอ้ยมืดมากฉันมองไม่เห็นคุณนะ ต้องเร่งเวลาต้องเร่งต้องเร่งต้องเร่ง นี่ได้แล้ว โอเค ต่อไปก็จะเป็นคีย์บอร์ดกับเมาส์ คีย์บอร์ดไร้สายแล้วกันนะทุกคน แล้วก็ปุ่มปุ่มปุ่ม ปุ่มอยู่ไหน ไปไปปึ๊บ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 อุ้ยอ้าย คุณแม่ แล้วก็เปลี่ยนพื้น พื้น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  โอเค ประมาณนี้แล้วกัน โอ้โหอันนี้มาทาง CPU แต่มันแปลกๆอะคุณแม่ คอมย้อนยุคหรือเปล่า ราคาแล้วที่ตั้งคอม ยาวไปกิโลเลยค่ะ เอาไปเลยประมาณนี้ค่ะ อุ๊ย อันนี้ได้อยู่นะเนี่ยทำเป็นเล่น สีเขียวเลยละกัน แต่หน้าจอตรงนี้มันเล็กไป แต่ก็ไม่ได้แย่นี่ของฉันเอง เป็นไงล่ะตะลึงสิ อุ๊ย อุ๊ย อะไรคือสีแดงคะ อุ๊ย อย่าให้ฉันรู้นะ ว่าใครมันโหวตสีแดงอะ ไอ้ วายคนนี้เลิศอยู่นะทำเป็นเล่น อ่ะ มา สีเหลืองไป อันนี้เหมือนฉันเลย แต่ของฉันสวยกว่า เมาก็ไม่มีโห ให้ไปแล้วกัน ฉันได้ที่3 Oh my girls ฮะ ฉันได้ที่3แล้วใครได้ที่1นางนี่ ก็สมมงอยู่ถึงหน้าจอจะเล็กไปหน่อย เป็นไงบ้างคะทุกคนชอบกันไหมเอ่ย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้คลิปนี้ด้วยนะคะ และก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้มามิวด้วยนะคะ ไปแล้วจ้าวันนี้เราเจอกัน